ข้าวรุ่ง ตอนนี้พิษของโควิดก็เริ่มเข้ามาสู่ข้างใน ปริมาณการออกจากเมืองก็เลย ห้าสิบวินาที
ครับก็วันเสาร์กันอีกแล้วนะครับ กับกิจกรรมแจกบัตรการีน่าจากช่อง BPLAYTOYS นะครับ แจกกันทุกวันเสาร์แบบง่ายๆเลยนะครับ
สวัสดีครับครับ
ก็รอบนี้ คนเข้ามาร่วมกิจกรรมเยอะกว่าทุกคลิปที่ผ่านมาเลยนะครับ แต่จะมีใครที่ทำถูกกติกาแล้วได้ไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็เหมือนเดิมนะครับ จะไป สุ่มในเว็บสุ่มคอมเมนต์นะครับ แล้วก็จะไปเช็คใน Facebook นะครับ ว่าใครทำถูกกติกาบ้าง กติกาก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่คอมเมนต์ชื่อแล้วก็ ยู ไอ ดี Facebook นะครับ เอ้ย เพียงแค่คอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ ยู ไอ ดี ของเกมนะครับ แล้วก็แชร์คลิปลง Facebook นั่นเองนะครับ ตั้งค่าเป็นสาธารณะ แค่นี้นะครับ ง่ายๆแค่นี้เอง ก็ คลิปผมก็เอามาสุ่มในเว็บเดิมนะครับ เว็บสุ่มคอมเมนต์ ที่ใช้เป็นประจำเลยเว็บนี้ อ้าว โอ้ error อีกแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเว็บอีกแล้วครับ ใช้ไม่ได้เฉย มาที่เว็บนี้นะครับ เอาลิงก์มาวางแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อืม น่าจะได้แล้วนะครับ อันนี้เว็บนี้ สามสิบห้า คอมเมนต์นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นผู้โชคดีกันเลย Let's go กดสตาร์ทเลย เอ่อ อันนี้ก็ไม่ใช่นะ จะได้ไหม รอบที่แล้วคลิปเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับ สุ่มสองสามครั้งก็ได้ผู้โชคดีเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเร่งภาพเร็วๆเลยนะครับ ดูซิว่าจะมีใครได้ไหม โอ้ยไม่ออกสักที ออกสักทีเถอะ เออได้แล้วนะครับ ราชาปอนไปดูเม้นเขานิดนึงนะ อืม อยู่ไหน อ๋อ เจอแล้วนะครับ น่าจะได้นะ เขาบอกว่าเขาทำถูกกติกานะ เดี๋ยวขอเข้าไปเช็คใน Facebook นิดนึงนะครับ อืม ไม่มีคลิปผมนะครับ ถือว่าทำไม่ถูกกติกานะครับ ขออนุญาตสุ่มผู้โชคดีท่านอื่นนะครับ น่าจะได้แล้วนะครับ คนนี้นะ กิติพงศ์ คอมเมนต์ของเขาน่าจะใช่อันนี้นะ เขาทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้เลยนะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปเช็คใน Facebook เขานิดนึงนะครับ ว่าเขาได้แชร์เป็นสาธารณะหรือเปล่า ถ้าแชร์ก็ได้ไปเลยนะครับ น้องคนนี้รู้สึกมาเล่นหลายครั้งเลยนะครับ อ้าวไม่มีนะ โอ้ยไม่ได้แชร์เป็นสาธารณะนะครับ อดเลยเสียดาย ผู้โชคดีท่านต่อมานะครับ ออกนาทีเฮ้ยอยากแจก เดี๋ยวไปเช็คสอบกันนิดนึงนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะ เอ่อ อันนี้นะครับ เจอแล้ว ต้องแชร์เป็นสาธารณะด้วยนะครับ ถ้าแชร์ก็ได้ไปเลยนะครับ โอ้ ขึ้นมาเลยนะครับ มีอันเดียวน่าจะใช่แหละ เป็นรูปโปรไฟล์ Free Fire ด้วย โอเค เจอคลิปแรกเลยนะครับ ตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วย ถือว่าทำถูกกติกานะครับ ช่อง BPLAYTOYS ก็แจกบัตรการีนาง่ายๆเลยนะครับ แจกให้น้องเขาไปเลยนะครับ ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับ ใครอยากร่วมกิจกรรมแจกบัตรการีนา Free Fire แจกกันทุกวันเสาร์ คอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี เกมเลยนะครับ ลงไว้นะครับ แล้วก็แชร์คลิปที่จะมีกิจกรรมนี้นะครับ แชร์คลิปนี้แหละครับ แชร์ลง Facebook ตั้งค่าเป็นสาธารณะนั่นเอง ผมก็จะมาจับแจกกันทุกวันเสาร์เลยนะครับ เติมให้น้องเขาเลยนะครับ ติดต่อน้องเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เอา ยู ไอ ดี เขามาเข้าแล้วก็เติมให้น้องเขาไปเลยนะครับ ก็ช่อง BPLAYTOYS ก็จะแจกบัตรการีน่า ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้รายได้จาก YouTube อะไรนะครับ ทุกบาททุกสตางค์ผมควักเองเลยนะครับ เพราะว่ารายได้ยังไม่เข้านะ ที่แจกมาตั้งแต่ต้นก็คือเงินผมล้วนๆเลยนะครับ ขออนุญาตเติมบัตรให้น้องเขานิดนึงนะครับ พิมพ์เลขบัตรนะครับ โทษทีพูดผิด ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เติมให้น้องเขาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ กลับมากันอีกแล้วนะครับ กับช่อง BPLAYTOYS กิจกรรมแจกบัตรการีน่าทุกวันเสาร์นะครับ จากช่อง BPLAYTOYS นะครับ วันนี้ก็วันเสาร์กันอีกแล้วนะครับ ช่อง BPLAYTOYS ไปซื้อบัตรการีน่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะมาแจกเพื่อนๆนะครับ กติกาการร่วมกิจกรรมก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงเข้าไปที่คลิปที่จะมีการแจกบัตรการีน่านะครับ เข้าไปคอมเมนต์ชื่อแล้วก็ ยู ไอ ดี นะครับ ชื่ออะไรล่ะครับ เป็นชื่อ Facebook นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับว่าต้องทำยังไงประมาณไหนบ้างนะครับสำหรับการร่วมกิจกรรมจากช่อง BPLAYTOYS นะครับ นี่เลยนะครับ พิมพ์ชื่อ Facebook นะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปตรวจสอบนั่นเองนะครับ ว่ามีการแชร์ลง Facebook จริงหรือเปล่านะครับ ถ้าใครไม่อยากร่วมกิจกรรมไม่อยากให้ Facebook ก็ไม่ต้อง ไม่ต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องเล่นกิจกรรมนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่อยากได้จริงๆ ไม่มีตังค์เติมอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า พิมพ์นี่ครับ ง่ายๆเลยพิมพ์ชื่อแล้วก็ ยู ไอ ดี นะครับ เสร็จแล้วทำยังไงต่อ เสร็จแล้วก็ มากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ แล้วก็กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กดแชร์ลงในไหนล่ะครับเพื่อนๆ กดแชร์ลง Facebook นั่นเองนะครับ อย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตั้งค่าเป็นสาธารณะ จะไม่ผ่านกิจกรรมอันนี้นะครับ ง่ายๆแค่นี้เอง
ห้าพัน sub ห้าพัน sub เร็วเมื่อไหร่ช่อง BPLAYTOYS จะห้าพัน sub กระทืบไลค์หน่อยสิ ห้าพัน sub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 
ทำอะไรอาชิ้น
กำลังกด subscribe ให้ช่อง BPLAYTOYS สู่ห้าพัน sub
ฮะ ห้าพันซับ
ใช่ห้าพัน sub รู้ไหมช่อง BPLAYTOYS กำลังจะสู่ห้าพัน subscriber เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe ให้ถึงห้าพัน sub ด้วย ขอบคุณทุกคนมากครับ ไปแล้วครับ
ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง BPLAYTOYS ตอนนี้ทาง Free Fire ก็อัปเดต patch ใหม่กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ขั้นใหม่ที่จะมาเดือนหน้านี้นะครับ เปิดให้ pre-order กันแล้วนะครับ ก็ราคาก็เหมือนเดิม หนึ่งพัน เพชรนะครับ เป็นขั้นซูชิมหาภัยนั่นเองครับ ซูชิเมเนสนะแมเนสหรือเปล่า โอ้มีรางวัลพิเศษก็เป็นหน้ากากตัวนี้นั่นนะครับสำหรับคนที่ pre-order นะ แล้วก็นี่ปืนมาใหม่นะครับ เอ ยู จี ผมออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นนี่ครับ ปืนสีทองในโหมด สี่ วี สี่ นะ จี สิบแปด สีทอง แล้วก็ Free Fire ครบรอบ สาม ปีแล้วนะครับ คงจะมีอะไรมาแจกอีกแน่นอนนะครับ ให้เพื่อนๆได้เสียตังค์แน่นอน แล้วก็นี่ตัวละครใหม่ ลุกกวยต้านะครับ เป็นสไตล์นักบอลเลยนะ ไม่รู้ว่าเอามาจากอเมริกาใต้ น่าจะมีตัวคนจริงๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ skin ก็ดีนะครับ ฆ่าแล้ว เอช พี เพิ่มนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปเสียตังกันได้เลยนะครับ เปิดให้สุ่มกันแล้วนะ สำหรับผมก็ยังไม่เอาดีกว่านะครับ ตัวนี้ ก็นี้นะครับ Golden Dominator นะครับ นักรบสีทอง เพชฌฆาตสีทอง โอ้โห อย่างเท่เลย อันนี้บอกเลยว่าของมันต้องมีนะครับ ตัวหน้ากากอย่างแจ่มเลยนะ โอ้โห ถ้าได้ปืนคู่สีทองเนี่ย อย่างเท่เลย ของรางวัลผมยังไม่มีเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวต้องลองจัดซะหน่อยแล้วผมว่านะ แล้วก็ Lucky Royale ตัวนี้นะ น่าจะเป็นช่างมั้งชุดช่างอ่ะ ชุดเหมืองชุดช่าง นี่ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ แต่บัตรผมมีต้องร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะ อืม ลองสุ่มซะหน่อย เกลืออยู่แล้วตามสไตล์ Free Fire ตามสไตล์ จี เอ็ม Thailand ออกไหม เห็นไหม โอ้ ออกกล่องสีเนี้ยมันไม่ได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆ โอ้ ผมก็สุ่มออกการ์ดแดงเฉยๆนะ เก็บไว้ดีกว่า เอาชุดเนี้ยน่าจะได้อยู่นะ มีต้องยี่สิบห้าใบ แต่แต้มลัคกี้ผมไม่ค่อยสูงไง โอ้โห รู้สึกว่ารอบนี้ดวงจะไม่ค่อยดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมสุ่มไม่หมดดีกว่า เดี๋ยวเก็บเอาไว้ปิดเปิดเกมแล้วเข้าใหม่ดีกว่านะ รู้สึกว่าโคตรเกลือเลยนะครับ รอบเนี้ย โอ้โห ยังเกลือ เหลือยี่สิบเอ็ดใบ ก็กอซ่าเข้ามาใหม่กันอีกแล้วนะครับ แม่นยำบวกสองแน่ อย่างดีเลยนะครับ ลายก็เท่นะ ผมว่าเป็นเหมือนลิงอ้าปากนะ ของข้างในก็ยังไม่มีเพียบเลย อันนี้ก็น่าสนใจแต่ว่าบัตรผมมีแค่สี่ไง โอ้โห เกลือเลยเห็นไหม ผมไม่สุ่มต่อแล้วครับ เดี๋ยว เก็บไว้สุ่มรอบหน้าดีกว่า รู้สึกว่า ล็อกอินคราวนี้มันจะเกลือๆยังไงไม่รู้เห็นไหม มันตรงปากมันมีเหมือนเอฟเฟกต์ด้วยนะ เจ๋งดี ครับ ภายในตัวเกมก็มีการอัปเดตใหม่ๆเพียบเลยนะครับ หน้านี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบใหม่เลยนะครับ เห็นไหมมันต่างจากแบบเดิมเยอะเลยนะ ผมว่ามันดูง่ายดีนะครับ แบบนี้ก็ โอเคดีนะครับ แล้วก็ ฉากด้านหน้านี้นะครับ ก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เป็นการอัปเดต patch ใหม่ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีขั้นใหม่มานะ หน้าตาแบบนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มี อัปเดต interface ใหม่นะ แล้วก็มันก็จะมี ตรงเป็นจุดเกาะล้อนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปให้ดูนะครับ เกาะล้อมันเปลี่ยนใหม่นะ นี่หน้าตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่ไฮยาโตะ นี่ครับ เป็นเกาะแบบนี้นะ คล้ายๆกับ เอ่อ สถานี จอดเครื่องบินนะ นี่มีแผนที่เป็นโฮโลแกรมตรงนี้ด้วยอ่ะ ไม่เป็นโทน แนววันโลกแตกเหมือนธีมคราวที่แล้วนะ อันนี้แบบแนวโลกสงบสุข สงบสุขจริงหรือเปล่า <laughs> มีลานจอดเครื่องบินนะครับ ป้ายจะอยู่ด้านนี้เลยนะ แล้วก็มีนี่เป็นหอ หออะไรสักอย่างนึงแหละ หอส่งสัญญาณเบา คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวเกาะล้อที่เขาอัปเดตมาใหม่นะ ท้องฟ้าแจ่มใส ก็เดี๋ยวเราจะมาดูตัวปืน เอ ยู จี ที่ อัปเดตเข้ามาในแพทนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆนะ คลิปน่าจะมาเล่นแบบว่า ทั้งเกมอ่ะ ไม่ สี่ วี สี่ ก็ ลงแรงทั้งเกมโดยใช้ เอ ยู จี อย่างเดียวนะ นี่ ในเกมก็จะประมาณนี้เลยนะ อันนี้มาทำเซิร์ฟเซิร์ฟให้ดูก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามาเต็มๆแน่ อันนี้เป็นไฮไลท์นะ ก็คลิปนี้ก็ขอเพื่อนๆสัก ห้าพัน ไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง BPLAYTOYS ด้วยนะครับ ก็ยิงเข้าประมาณดอกละสามสิบเอ็ด ยี่สิบหก เข้าหัวร้อยกว่าเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็ รัวดีเหมือนกันนะครับ ไม่ได้แบบว่ายิงแป๊ะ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 อะไรเงี้ย รัวดีเหมือนกันนะ ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับปืนนี้นะ